อ่าวบ้านดอน อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแหล่งเลี้ยงหอยนางรมที่มีคุณภาพสูง และเป็นอาหารทะเลที่มีรสชาติดีที่สุดในประเทศไทย จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในหมู่นักบริโภคว่า มีคุณสมบัติ เนื้อในขาวสะอาดรสออกหวาน ไม่มีกลิ่นคาว และมีคุณค่าทางอาหารสูง เนื่องจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของหอยนางรม และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ลักษณะการขึ้นลงของน้ำทะเลไม่รุนแรงเปลี่ยนแปลงมากนัก
ก็ถูกกลางมาเลย
และมีลักษณะเป็นอ่าว ที่บรรจบกับแม่น้ำที่เป็นน้ำจืดระดับน้ำทะเล ทำให้ระดับความเต็มของน้ำทะเลอยู่ในภาวะสมดุลที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของหอยนางรม
โอเคเดี๋ยวอยู่ เราอยู่ลำนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ
อันนี้กี่ปีแล้วพี่ ไอ้นี่ประมาณปีครึ่ง
หอยปีครึ่ง
เนี่ย
ขนาดนี้นะ
ขนาดนี้ปีครึ่งไส้ใหญ่นะ
เราเลี้ยงกี่ปี
เนี่ยเลยปีประมาณปีกว่าๆก็ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ปีครึ่งก็พอเก็บได้
ครับ เก็บได้ปีครึ่ง
หอยนี่หน้าหน้าไหนที่สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุดแต่กุมภามีนา
มีกุมภามีนามันจะมีไข่
หอยนางรมจะอ้วน
มันจะมีไข่ใช่ไหม
ใช่มันอ้วนอย่างนั้น พออ้วนพอมาลายไข่มันก็ผอม
อ่า อันนี้คือเป็นแปลงหอย
แปลงหอยนี่
แปลงหอยชมพู่เอ้ย
แปลงผู้ตัวเลย
เลี้ยงในแบบนี้เหรอ อ่า
นี่หอยหอยเอามาเลี้ยงธรรมชาติ
ทำไม มันสาเหตุตายเพราะอะไรอ่ะ
ทราบเลยจะตายเยอะนะ
เรื่องน้ำหรือเปล่าหรือว่า
มีสวนเหมือนกัน
อ๋อน้ำจืดลง
ก็ปากน้ำท่าทองก็ประมาณ
ตัวตายสามตัวนะ
สัก สี่ห้าร้อยราย
สี่ห้าร้อยลายที่เลี้ยงอยู่ในอ่าว
ที่เลี้ยงอยู่ในอ่าวท่าทอง
ท่าทอง
ก็มีช่วง ช่วงน้ำเสียบางทีโรงงานปล่อยน้ำมาหรือว่าบ่อเลี้ยงกุ้ง
อืม
ปล่อยน้ำลงมา น้ำเสียลงมาบางหอยมันก็ตายได้แล้วก็บางอีกครั้งตอนที่เดือนสิบสองน้ำเยอะๆ
อืม
ฝนจะตกชุก
น้ำหลากลง
น้ำหลากลงไอ้นั้นตายแน่นอนก็ยังมีตอนนี้มันก็มีผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านหรือว่านายกอบต ถ้าเกิดการเสียหายเนี่ยเขาก็จะมีการไปที่ฟาร์มไปดูแลก็ ส่วนหนึ่งก็มีการป้องกันได้เยอะ
ซ้ายขวาเลื่อน
ขัดที่โคนขัดอะไร ออก เราจะตอกโดยไม่ต้องขัดก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ถ้าเอาเอาเนื้ออย่างเดียวไม่ต้องขัด
อ่า
นี่มันไซส์เล็ก
อ่าไส้เล็ก อ่า อันนี้คือไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กนี่ราคาขายส่งอยู่ที่
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ครับ
อ่าบวกค่าขนส่ง
ครับ ถึงคนกิน
อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้เลย
อ่ายี่สิบบาทที่บวกค่าขนส่งเรียบร้อย
ครับ ครับ
ส่งถึงที่
ครับ
จ่ายตัวละยี่สิบ
ครับ
ร้อยตัวก็สองพัน
ครับ
จบ
จบ
อ่านะถึงมือท่านวันเดียวถึง
วันเดียวถึง
อันนี้ก็เลือกทานได้สาม
สามไซส์
สามขนาดนี้อ่าโชว์จะนะครับอันนี้คือเป็นสามทั้งหมดสามไซส์ด้วยกัน
ครับ
นะฮะ ตรงกลางก็คือไซส์ใหญ่
นี่ใหญ่นี่ใหญ่
อันนั้นใหญ่
นี่กลางนี่เล็ก
อ่า พอมาเทียบปุ๊บ เนื้อเนื้อ เนื้อตัวตัวกลางใหญ่กว่าตัวไซส์ใหญ่
มันอ้วนมันอ้วนกว่า
อ้วน
นี่แต่อ้วนกว่าเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อนี่ดีกว่านี่ดีกว่าเนี่ยขาวใช่ความสมบูรณ์
อ๋ออยู่ที่ความสมบูรณ์ อันนี้สมบูรณ์คือเนื้อขาว
เนื้อขาวนี่ขาวกว่า
อ่าอันนี้ออกดำๆนิดนึง
นี่นี่เหลืองเหลืองออกเหลืองเหลือง
อ่า
นี่สมบูรณ์กว่าเนี่ย
อ่าสมบูรณ์กว่า
อันนี้ไม่ไม่สวยเท่าไหร่
อ่าก็ยังนิดนึง
ก็ผู้บริโภคจริงๆนะถ้าถ้าคนที่เคยกินหอยของกาญจนดิษฐ์แล้วเนี่ยแล้วพอไปกินหอย นางรมมาจากที่อื่นที่เข้ามาถ้าเป็นคนที่สังเกตดูเนื้อจะไม่เหมือนกัน
อืม
ความอร่อยมันจะไม่เหมือนกัน
มันยังไงยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างบางบางที่มาจากระนองมาจากอื่นจะเป็นหอยที่เป็นตัวดำๆเนื้อจะขุ่นๆ
อืม อืม
ความนุ่มความอร่อยที่จะไม่เหมือนหอยกาญจนดิษฐ์
มันจะเหนียวใช่ไหม
มันจะเหนียว
อ่าครับ
แต่ช่วงนี้ที่ที่เกษตรกรตอนนี้ที่ราคาตกต่ำเนี่ยมีหอยเนี้ยเข้ามาเยอะหอยจากนอกเข้ามาเยอะ
อืม
บางคนเกษตรกรผู้บริโภคบางคนไม่รู้
อ่า
พอไม่รู้ก็เอาไปกินเห็นว่าเป็นหอยราคาถูก
อ่า ก็จะมีเข้าเข้ามาวาง
ก็จะมีเข้ามาวาง
มาวางขายในท้องตลาด
มาวางขายท้องตลาด
มีระนองหรือ ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
น่าจะฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็น่าน่าจะ
ก็ทะลักเข้ามา
น่าจะทะลักเข้ามา
ส่งผลให้ราคานี้
ตกต่ำ
ร่วง
ครับ
จากปกติราคาดีๆแล้ว
กับราคาดีจะปกติราคาดี
ราคาตัวเท่าไหร่
ตอนตัวตอนนี้ตัวยี่สิบห้าบาทถ้าเมื่อก่อนก็ประมาณตัวสี่สิบ
สี่สิบราคาลงไปสิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท
ก็ได้มีมีหอย
ถ้าน้ำจืดไม่เอาได้ก่อน ไม่มีเหลือก็ไปกินได้แล้วนี่ ใช้ได้กินได้แล้วไม่มีขวานมาตี
บายบายหน่อย รับไม้หน่อยลูก
ครับน้องๆวันนี้เรามาลงพื้นที่เราไปดูถึงการทะเล ดูถึงการเลี้ยงหอยใช่ไหมช่วยเล่าว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ครับจริงๆความรู้สึกแรกคือรู้สึกประทับใจครับพี่ส่วนตัวเองแม้จะเป็นเด็กสุราษฎร์แต่ก็ไม่เคยได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศแล้วก็วิถีของชาวบ้านที่เขาประกอบอาชีพนี้จริงๆ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสามารถเหมือนกันในการที่เขาดำน้ำดูแลหอยนะครับใช้ชีวิตอยู่ในน้ำในเรือพยากรณ์อากาศได้นะครับแล้วก็รู้ว่าหอยใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะโตก็รู้สึกว่าความรู้
อืม อืม
ชุมชนนะครับ
อืม
ปราชญ์ชาวบ้านของเขารู้สึกมีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเองก็ไม่เคยคิดว่าโอ้โหมันทำให้เราได้รับประทานหอยที่มีคุณค่ามากที่สุดอยู่ในบ้านเราในสุราษฎร์นี้
ครับแต่ตอนนี้ดูแล้วสังเกตดู ประชาชนจะหรือผู้บริโภคเนี่ยจะ เรียกว่ากินหอยราคาถูก
ครับ
ปัจจัยตรงนี้มันอาจจะส่งผลกระทบมาจากมีการนำเข้าหอยจาก ประเทศเพื่อนบ้านมาทำให้ราคาถูกตรงนี้เราฐานะ คนสุราษฎร์แล้วก็อยากที่จะ ทำอะไร ให้ช่วยเหลือชาวเกษตรกรบ้าง
ครับส่วนตัวผมผมอยากเล่าให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดคนกรุงเทพหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
อืม อืม
ได้เห็นว่ากว่าจะได้หอยของสุราษฎร์ที่ขึ้นชื่อมีขนาดใหญ่นะครับมีความสดเนี่ยมันผ่านกระบวนการและพื้นที่ของที่นี่มีความพิเศษ
อืม อืม อืม
ในเชิงของพื้นที่เองที่สารอาหารต่างๆเข้ามาและทำให้หอยเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับ
อืม
ตัวใหญ่ หากเราสามารถเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ผู้บริโภคเห็นถึงได้ครับแล้วก็ ส่งตรงถึงผู้บริโภคได้มันจะสามารถทำให้หนึ่งราคาครับ ที่มันมีคุณค่าพวกนี้สูงขึ้นไปได้
อืม
ไม่ใช่หอยคุณภาพต่ำราคาต่ำหลายตามที่หลายคนอาจจะเข้าใจนะครับ
อืม
และอย่างที่สองหากเราลดต้นทุนในการขนส่งหรือต้นทุนในการซื้อขายและให้เขาเข้าถึงตรงกันได้เนี่ยครับผมก็มีกลุ่มเพื่อนๆเครือข่ายที่สามารถเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนขนส่งแล้วก็การขายของตรงถึงชาวบ้านได้เลยเนี่ยผมคิดว่าเขาได้ราคาสูงขึ้นต้นทุนการส่งก็ต่ำลงผู้บริโภคเองก็ได้ประโยชน์ที่ได้ของดีมีคุณภาพราคาถูกนะครับแล้วก็ค่าขนส่งไม่แพงด้วย
อืม
อันนี้ก็อยากจะ ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับคิดว่าโอกาสหน้าจะชวนเพื่อนๆเหล่านั้นมาสัมผัสที่นี่แล้วอาจจะมีการไลฟ์สดนะครับรับออเดอร์ขายตรงไปที่กรุงเทพนะครับหรือว่าต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานไปเลย
อ่า อืม
อันนี้ในในระยะสั้นครับแต่ถ้าระยะยาวตอนเรานั่งเรือเราก็รู้สึกว่า
นะ อ่า
บรรยากาศต่างๆนะครับอาหารทะเลที่เราเห็นเนี่ยสดๆจากเรือเลย
อ่า
มันคงจะดีมากๆถ้ามาทำเป็นตลาดปลาญี่ปุ่นได้
อืม
นะครับแล้วหากเราเล่าสตอรี่นะครับเรื่องราวของ หอยนะครับชุมชนที่เลี้ยงกันมาอย่างดีนะครับแล้วมีการทำคล้ายๆโอมากาเสะผมคิดว่าอันนี้เนี่ยโหราคาเท่าไหร่ผู้บริโภคก็น่าจะยอมจ่ายเพื่อมาสัมผัสบรรยากาศที่หาไม่ได้ในเมือง
อ่า
ใช่ ไม่เคยดูจริงเหรอ อืมปากกาแดง ลิ้นลิ้นเก็บด้านบนด้วยเนาะ เห็นว่าบรรยากาศดีด้านในเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ขึ้นชื่อของกาญจนดิษฐ์เลยนะครับ
เอ่อมีมีอยู่ร้านอาหารเคียงเล
ครับผม
แล้วก็ในอ่าวแล้วก็มี กลางทะเล
ศูนย์รวมเลย
ศูนย์รวม
อาหารทะเลสดๆอยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลย
แล้วก็จริงๆตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่เรียกว่าใกล้กันเลยใครมาทานอาหารตรงนั้นก็คือแวะเดินได้เลย
ใกล้ครับ ได้เลยครับ
พื้นที่นี่ ยาวเท่าไหร่ครับพี่
นี่สองกิโลกว่า
สองกิโลกว่าจากด้านหน้าที่เราเดินกันมาเมื่อเมื่อสักครู่
จากหน้าถนน อืม
โอ้โหแล้วบริเวณโดยรอบนี่ คืออะไรยังไงต้นไม้เป็นแบบไหนครับพี่
ก็เป็นเป็นสะพานเรียบเป็นเป็นเป็นไม้เป็นไม้ลำพูแล้วก็ไม้โกงกาง
ครับ
แล้วก็เป็นไม้แสม จะมีจะจะมีไม้อยู่สามชนิด
โอ้โห
ที่ต้นยาวๆนี่คือโกงกาง
ครับ
อ่า แล้วที่ต้นตายๆนั้นนะคือต้นลำพู
อ่าต้นที่มีรากอย่างนี้เรียกว่าต้นโกงกาง
ต้นโกงกาง นี่ต้นเล็กๆเนี่ยเป็นโกงกางและเล็กๆนี่เป็นแสม เล็กๆนี่เป็นต้นแสม
เรียกว่าตรงนี้เป็นสถานอนุบาล
อนุบาลสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำสัตว์ สัตว์ทะเลทั้งหมดเลย
สัตว์ทะเล
ปูปลาต่างๆล้วน
เป็นปู
อาศัยอยู่ในนี้นะครับ
ครับ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำ
ตามธรรมชาติเลยนะพี่
ตามธรรมชาติ ก็ อยากฝากถึงรัฐบาลเรื่อง หอยที่ทะลักเข้ามาจากประเทศอื่นหรือจาก จังหวัดอื่นที่ เข้ามาราคาถูก นะแล้วก็มาทำให้ตลาดหอยนางรมของกาญจนดิษฐ์ที่ เกษตรกรลงทุนเยอะ แล้วก็ต้นทุนสูงแล้วก็ กำไรน้อย จะทำให้เกษตรกรมีราคาตกต่ำ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่วันนี้อุตส่าห์พาลงเรือไปนะครับแล้วก็ดำหอยขึ้นมาให้เราได้รับประทานกันสดๆเลยและที่สำคัญก็
ฮะ ฮะ อืม ฮะ
โชคดีครับที่มีพี่ๆสื่อมวลชนดีๆอย่างหนึ่งสองสามสุราษฎร์ของเรานะครับที่ไม่ว่าจะถึงไหนถึงกันไปทุกด้วยกันทุกที่ช่วยแม้กระทั่งเด็กไปจนถึงชาวบ้านชุมชน
อืม อืม
แล้วก็ชาวที่ประกอบการท่องเที่ยวต่างๆขอบคุณพี่ๆมากๆเลยครับ
แล้ว
มันไม่หนีบแล้ว
ถึงกัดก็ไม่เจ็บหรอก
เป็นไง
หมายถึงตัวเล็กๆไง
อร่อย พูดได้คำเดียวว่าอร่อยอร่อยน่ามีความสุขจริงๆ
อืม บอกว่า กรึบ หวานจริงครับ อืมรสชาติ